สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม Memorandum และวันนี้เราอยู่กับ Diablo 4 โดยวันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับซีซั่นของ Diablo ให้ฟังกันครับ ถ้าหากผู้เล่นคนไหนที่ไม่เคยเล่นเกม Diablo มาก่อนเลย เข้ามาฟังคลิปนี้รับรองว่าเข้าใจแจ่มแจ้งแน่นอนเกี่ยวกับซีซั่นครับ โดยที่ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับซีซั่นของ Diablo ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ว่าซีซั่นของ Diablo คืออะไร โดยทุกคนจะต้องพยายามเข้าใจก่อนนะครับว่าเกม Diablo เป็นเกม Action RPG ที่มีจุดสิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนเล่นจนตันกันหมดแล้ว ก็คือจะไม่มีคอนเทนต์เพิ่มเติมต่อจากนี้อีกแล้ว คุณจะไม่ได้รับการเปลี่ยนคลาสเป็นคลาส2หรือมีการปรับ cap level เพิ่มขึ้นจากเวล 100 เป็น 200 แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณเวลตัน 100 หมายความว่าคุณจะต้องเริ่มเล่นใหม่เท่านั้น ด้วยการเล่นซีซั่นนั่นเองครับ โดยที่ซีซั่นแต่ละซีซั่นก็จะกินเวลายาวนานถึง 3 เดือน โดยทุกๆ 3 เดือนก็จะเปลี่ยนซีซั่นใหม่ไปเรื่อยๆ โดยในซีซั่นก็จะมีการ buff เป็นเฉพาะตัวของซีซั่นนั้นๆ อย่างเช่นในซีซั่นแรกก็คือซีซั่นของ Malignant ที่เราจะได้รับหัวใจมา เพื่อเอาไปใส่ในอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าซีซั่นที่ 2 นี้ไม่ใช่ จะเป็นการที่เรามี Vampiric Power ติดตัว โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาไปใส่ในอะไรเลย ก็สามารถใช้งาน Vampiric Power ได้แล้ว 2 อย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมา ในแต่ละซีซั่นนะครับที่จะมี buff ซีซั่นต่างๆที่แตกต่างกันไป โดยที่แน่นอนครับว่าในซีซั่นนี้ได้รับการปรับปรุงเป็นอย่างมาก จนทำให้ผมเนี่ยอยากเล่นอาชีพที่ 2 ขึ้นมาเลย โดยในซีซั่นแต่ละซีซั่นจะมีการแยกกันระหว่าง non season และซีซั่นนะครับ โดยผมจะขอเรียก non season ว่า Eternal Realm แล้วกันนะครับ เพื่อให้ผู้เล่น Diablo 4 ได้เข้าใจง่ายขึ้น ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า Eternal Realm และ Season แยกกัน ตัวละครที่อยู่ใน Eternal Realm จะไม่ไปรวมกับในซีซั่นตัวละครที่อยู่ในซีซั่นจะกลับไปรวมกับ Eternal Realm เมื่อจบซีซั่นนั่นเอง สิ่งนี้หมายความว่าคุณจะไม่สามารถนำตัวละครที่สร้างมาแล้วใน Eternal Realm หรือว่าในซีซั่นก่อนที่ถูกย้ายไป Eternal Realm แล้ว กลับมาเล่นในซีซั่นใหม่ได้ครับ โดยในแต่ละซีซั่นที่จะเริ่มต้นใหม่ทุกๆ 3 เดือน พวกเราจะต้องเริ่มต้นใหม่จากเลเวล 1 เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันหมดทุกคน นี่เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ในเกมตระกูล Diablo ครับที่มีระบบซีซั่นขึ้นมา เพื่อให้ผู้เล่นได้เริ่มต้นใหม่พร้อมกัน และเล่นไปพร้อมๆกันนั่นเอง โดยเมื่อมาถึงตรงนี้หลายๆคนก็จะมีคำถามขึ้นมาในหัวใช่ไหมครับว่า แล้วทำไมเราต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่1ด้วยล่ะทั้งที่ตัวเก่าของเราก็เทพอยู่แล้วทำไมไม่เอามาด้วยเลย อย่างที่ผมได้บอกไปในต้นคลิปครับว่า Diablo นั้นมีคอนเทนต์ที่สามารถจะตันแล้วตันเลย ไม่มีการปลด cap ไม่มีการเปลี่ยนคลาส ไม่มีการ rebirth ตัวละครให้เก่งขึ้น stat โกงขึ้น เพราะฉะนั้นการที่มีซีซั่นมันจะช่วยให้เราเล่นเกมนี้ได้บ่อยขึ้น แล้วก็ได้ลองตัวใหม่ๆและ build ใหม่ๆในทุกๆซีซั่นนั่นเองครับ ที่สำคัญคือตัวละครของเราที่เทพอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยังสามารถกลับไปเล่นได้ใน Eternal Realm นั่นเอง ส่วนพวกของที่เรามี ตอนนี้จะย้ายกลับไปที่กล่อง โดยที่ทุกคนสามารถรับได้จนกว่าจะหมดซีซั่น2เลยนะครับ อย่าลืมไปกดรับกันด้วยล่ะ เดี๋ยวของจะหายหมด ส่วนใครที่ไม่ได้แคร์เรื่องของ Eternal Realm แล้ว ผมว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรับนะครับ ก็ปล่อยให้มันหายไปเลยก็ได้ แล้วก็มาเริ่มเล่นซีซั่นใหม่กันไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ส่วนในเรื่องของ buff ซีซั่นของแต่ละซีซั่นจะไม่สามารถถูกย้ายไปที่ Eternal Realm ได้นะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าฟาร์ม Hard Malignant มาตั้งนานทำไมของถึงหายไป เพราะว่า Heart Malignant อยู่แค่ในซีซั่นเท่านั้น เมื่อตัวละครออกไปที่ Eternal Realm แล้ว ของพวกนี้จะไม่ออกไปด้วยครับ นั่นทำให้พวกนั้นหายไปนั่นเอง แล้วการเล่นซีซั่นใน Diablo 4 มีข้อดีอะไร เรามาพูดถึงข้อดีกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวข้อเสียเดี๋ยวค่อยว่ากัน ข้อดีก็คือเราสามารถเก็บเลเวล Battle Pass ได้ในซีซั่นนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้แล้วนะครับว่า Battle Pass ของ Diablo 4 เนี่ย มักจะให้ของที่เป็น costume ทั้งหมด ซึ่งในซีซั่น2 นี้ก็ดูดีเอาเรื่องเลยครับ หลายๆคนที่ไม่อยากพลาด costume ของ Battle Pass ก็ต้องมาเล่นซีซั่นกันอยู่ดีครับ อย่างที่ 2 จะมี Season Journey ที่ทำให้เราได้รับ cosmetic ต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วย โดยในซีซั่น2 นี้ก็จะเป็นม้า เป็นชุดเกราะม้า แล้วก็เป็นเครื่องประดับม้านั่นเองครับ อย่างที่ 3 คุณจะได้เล่น buff ของซีซั่นนั้นๆด้วย โดยที่ buff แต่ละ buff เนี่ยจะทำให้ build ของคุณเก่งขึ้น หรือแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยครับ โดยเฉพาะในตอนนี้ Vampire Power ทำให้ผมตีเร็วขึ้นอย่างมากๆเลยทำให้ผมเริ่มคิดแล้วนะครับว่าอาจจะมี build ที่เป็น Basic Attack ตีเร็วๆรัวๆแล้วก็ดูดเลือดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะในซีซั่นนี้ อย่างที่ 4 คือผู้เล่นเยอะมากๆ ผู้เล่นที่เตรียมจะเล่นซีซั่นใหม่เนี่ยมีเยอะมากกว่า Eternal Realm แน่นอน หากคุณเป็นสายที่อยากหาผู้เล่นเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกัน แน่นอนว่าซีซั่นนั้นเหมาะกับคุณมากๆ ไม่ว่าคุณจะซื้อเกมมาตอนไหนก็ตาม เมื่อคุณได้เริ่มซีซั่นใหม่ คุณก็ต้องเริ่มใหม่พร้อมกันหมดครับ หมดปัญหาคำว่าตามทันไหมแน่นอน อย่างที่ 5 คือ Season Blessing แน่นอนครับว่าการที่มี Season Blessing ทำให้คุณเล่นเกมได้สบายยิ่งขึ้น รวมถึงการที่คุณได้รับโบนัส EXP จาก Season Blessing ทำให้คุณเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นกว่า Eternal Realm แน่นอน แต่ผมยังไม่ได้พูดถึง Blessing อื่นๆนะครับ เพราะว่ามีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ม้าวิ่งเร็วขึ้น การที่เปิดกล่องแล้วได้ของเยอะขึ้น รวมไปถึงการใช้ Elixir แล้วอยู่ได้นานขึ้นด้วย และที่สำคัญนะครับ Season Blessing แต่ละซีซั่นก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆด้วย โดยในซีซั่นล่าสุดจะไม่มี Blessing ที่ย่อยของแล้วได้ของเยอะขึ้น ก็ทำให้ช่วงแรกๆของซีซั่นนี้ของผมลำบากพอสมควรเลยครับ เพราะว่าไม่มีของเอาไปใช้หมุน orb แล้วก็อัปเกรดไอเทมด้วย แต่ก็แลกมากับการที่ผมได้ลง Helltide บ่อยขึ้น และที่สำคัญ Helltide ใน patch นี้ให้ EXP ค่อนข้างดีมากๆ และที่สำคัญคือเราจะได้ของเอาไปตีบอสด้วยครับ เพื่อหา unique item เอาล่ะครับ เรามาที่ข้อเสียกันบ้าง โดยที่ข้อเสียข้อแรกที่ดูจะใหญ่ที่สุดเลยก็คือเรื่องของเวลา เพราะเราจะต้องเริ่มต้นใหม่กันทั้งหมดสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ข้อเสียนี้จะเป็นปัญหายิ่งใหญ่มาก เพราะว่าคุณจะต้องเริ่มต้นจาก 1 และเก็บเลเวลไปถึง100ใหม่ แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณมีเพื่อนคอยแบกครับ ข้อที่ 2 ต่อให้คุณฟาร์มมาเทพขนาดไหนในซีซั่นที่แล้ว หรือว่าฟาร์มมาเทพขนาดไหนใน Eternal Realm การที่คุณมาเริ่มต้นซีซั่นใหม่ คุณเอาอะไรมาไม่ได้เลยสักอย่าง หรือต่อให้ซีซั่นที่แล้วคุณ drop หมวกฮาร์ลีควินมา ในซีซั่นนี้คุณก็ต้องไปหาใหม่อยู่ดีนะครับ ข้อที่ 3 คุณอาจจะต้องเสียเวลาสำรวจบางพื้นที่ใหม่ด้วย โดยเฉพาะ Stronghold ที่บาง Stronghold จะมี dungeon อยู่ในนั้น หรือบาง Stronghold ที่จะมี waypoint อยู่ในนั้นทำให้คุณต้องไปปลดจุดวาร์ปใหม่ แต่เอาจริงๆแล้วนี่ก็เป็นข้อเสียเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อ Diablo 4 มาแล้ว หรือที่กำลังคิดว่าจะซื้อ Diablo 4 Season เป็นระบบที่จะอยู่กับเกมไปนานมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรับระบบเกี่ยวกับซีซั่นไม่ได้ หรือยอมรับการที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ ผมแนะนำให้คุณผ่านเกมนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัวผมการที่เริ่มต้น Season ใหม่ทุกๆ Season มันเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ที่จริงจังมากๆ เพราะฉะนั้นผมชอบการที่จะเริ่มต้น Season ใหม่ตลอด เพราะผมจะได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ๆ เล่น build ใหม่ๆ หรือทดลองอะไรแปลกๆครับ มันเลยทำให้แต่ละ Season ที่ผมเล่นไม่เหมือนกันเลย ความรู้สึกก็แตกต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นผมขอพูดถึงคนที่มี Diablo 4 อยู่ในครอบครองนะครับ อยากให้ลองเปิดใจกันอีกสักนิดนึง ลองมาเริ่มต้นเล่นกันใหม่อีกสักรอบ ในทุกๆครั้งที่ Season มา แล้วคุณจะค้นพบว่านี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกม Diablo ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดู สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม